สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตจากภาพนี้นะครับที่เป็นแผ่นนะครับหรือว่าเป็นตัวละครที่ทางเกมเนี่ยได้ปล่อยออกมานะครับว่าภายในปี 2024 เนี่ยจะมีตัวอะไรใหม่ๆออกมาบ้างนะครับซึ่งก็จะมีทั้งตัวละครที่ออกมาแล้วนะครับอย่างลักแล้วก็ยามีนะครับที่เป็นร่าง Ceremony เนาะแต่สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวละครอีกหนึ่งตัวครับที่เป็นที่ฮือฮากันมากนะครับหลังจากที่แอสตาร่างปีศาจได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นก็คือตัวละครที่อยู่ตรงกลางนะครับซึ่งถ้าเราเดาจากเงานะครับก็คงจะเดากันได้ไม่ยากนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นั่นก็คือเจ mereoleona นะครับ Vermillion นะก็ถือว่าเป็นตัวละครระดับราชวงศ์เลยนะครับแล้วก็ยังเป็นพี่สาวนะครับของฟูเกเรออนแล้วก็เลโอโพด้วยนะครับโดยที่ใครนะครับที่เป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้เนาะก็น่าจะพอรู้กิตติศัพท์ของเจ๊ใหญ่คนนี้แล้วนะครับว่ามีความโหดสักแค่ไหนนะครับก็ไม่แปลกเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ถ้าจะเป็นตัวอวยสำหรับใครหลายๆคนนะครับแล้วก็รอคอยการปรากฏตัวของในเกมนะครับสำหรับเจ๊เมเลโอน่านี่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีข้อมูลหลุดออกมาปะปายแล้วนะครับว่าเป็นเจ๊เลโอน่านะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมี skill เป็นแบบไหนนะครับก็ยังมีข้อมูลออกมาแบบยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่เนาะแล้วก็เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับทางเพจ Official ของทางเซิร์ฟเกาหลีนะครับก็ได้มีการปล่อยข้อมูลออกมาแล้วนะครับสำหรับ skill ของเจ๊เมเลโอนาตัวนี้นะครับแต่ก็ยังถือว่าไม่ละเอียด 100% นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับก่อนที่เราจะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ได้สร้างกลุ่ม Black Clover M ขึ้นมานะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับสร้างมาเพื่อเอาไว้ให้ผู้เล่น Black Clover M ทุกท่านนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลอัปเดตอีเวนต์กันนะครับหรือว่าโชว์กาชาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มนี้นะครับจะไม่มีการโพสต์ซื้อขายแต่อย่างใดนะครับเพื่อที่จะเอาไว้พูดคุยนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการหาข้อมูลต่างๆภายในเกมเนาะหรือว่าให้ผู้เล่นท่านอื่นนะครับได้เข้ามาหาข้อมูลพูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่างๆที่เกี่ยวกับภายในเกมนี้นะครับโดยที่ทุกคนนะครับจะได้ไม่ต้องเจอกับการโพสต์ซื้อขาย ID ที่อยู่เต็มกลุ่มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางช่องของเรานะครับก็เลยสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อขาย ID นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมขอแนะนำร้าน Dubble P Shop นะครับเติมเร็วปลอดภัยไม่มี refund หากใครสนใจนะครับที่จะเติมเกม Black Clover หรือว่าเกมอื่นๆนะครับเพราะว่าทางร้านก็ได้มีหลายเกมที่ให้เติมเนาะก็ทักไปสอบถามราคากันได้นะครับสำหรับเรื่องราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับยังไงก็ทักไปสอบถามทางลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
遠慮するな。好きなだけ飲ませてやろう。地獄の業火をな。
たるんでるようだから鍛え直してやる。
เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับคาดว่าจะเป็นตัว limited เนาะซึ่งทาง Official เกาหลีเนี่ยเขาก็ได้บอกมานะครับว่าเป็นจอมเวท limited นะครับซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะครับที่จะเป็นตัวละครระดับเดียวกับจูเลียสแล้วก็แอสตานะครับแต่ส่วนตั๋วเนี่ยเราไม่แน่ใจนะว่าเขาจะให้สุ่มเป็นตั๋วอะไรเนาะแต่จากความเห็นส่วนตัวเนี่ยน่าจะเป็นตั๋วธรรมดานะครับโดยเจ๊ใหญ่นะครับก็จะเป็นสาย defender สีเขียวนะครับซึ่ง skill เนี่ยก็น่าจะแตกต่างจากแอสตาร่างปีศาจพอสมควรเลยนะครับโดย skill ส่วนใหญ่ของเขาก็จะเป็นเผาไหม้เนาะตาม character ของเขาเนาะแล้วก็จะเป็น skill ในส่วนของ mana skin นะครับที่ใส่เข้ามาเพื่อเป็นกิมมิคของตัวละครตัวนี้นะครับโอเคงั้นเรามาดูกันที่ skill แรกนะครับโดย skill แรกนะครับก็จะเป็นการใช้หมัดเพลิงนะครับโจมตีศัตรูนะครับแบบเดี่ยวเนาะซึ่งจะสร้างความเสียหายแบบเผาไหม้ด้วยนะครับโดย skill นี้นะครับก็จะมีความพิเศษตรงที่ถ้าศัตรูเนี่ยติดเผาไหม้หรือว่าความเสียหายต่อเนื่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะยั่วยุแทนนะครับซึ่งก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเพราะว่ามันสามารถเผาไหม้ได้ด้วยแต่ถ้าแบบศัตรูเนี่ยติดเผาไหม้ก็จะเปลี่ยนเป็นยั่วยุนะครับก็ถือว่าเป็นสถานะแบบติดแบบ2อย่างเลยเนาะโดยจำนวน turn ที่ติดสถานะนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีการ confirm นะครับว่าจะเป็นทั้งหมดกี่ turn เนาะซึ่งถ้าเกิน2 turn ขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าโกงเลยนะครับเพราะว่า skill นี้ก็เป็นเพียงแค่ skill ที่1เนาะซึ่งจะไม่มี cooldown อยู่แล้วนะครับยังไงก็ถ้าแบบติดสถานะแบบถ้าติดแบบ 100% เนี่ยแล้วก็แบบ2 turn เนี่ยเจ๊ใหญ่นี่ก็จะกลายเป็นตัวที่ทำ buff เผาไหม้เนี่ยได้เก่งที่สุดในเกมแล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะครับยังไงก็ต้องรอดูอีกทีเนาะต่อมานะครับก็จะเป็น skill ที่2นะครับซึ่ง skill นี้นะครับก็จะเป็นการโจมตีสร้างความเสียหายแบบหมู่นะครับแล้วก็จะมีการติดสถานะเผาไหม้อีกด้วยนะครับโดยความพิเศษของ skill นี้นะครับเมื่อเราคลิกไปที่ศัตรูเนี่ยหรือว่าแบบเป้าหมายตอน skill เนี่ยศัตรูตัวนั้นนะครับจะโดนทำการล้าง barrier ออกนะครับซึ่งหมายความว่าเราสามารถโจมตีแบบหมู่ได้ด้วยเนาะแล้วก็เลือกตัวที่ลบ barrier ออกไปเลยนะครับแล้วก็ยังติดเผาไหม้ด้วยเนาะมีหนำซ้ำนะครับยังมี skill นะครับในส่วนของ buff ที่เป็น mana skin นะครับที่จะ buff ให้กับเพื่อนในทีมทั้งหมดเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ยังไม่ระบุเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นกี่ turn เนาะในการ buff ของ skin mana ตรงนี้นะครับแต่ส่วนตัวนะครับตรงนี้นี่คือแบบ buff กี่ turn ก็คือโหดอยู่แล้วอ่ะก็คือแบบว่ามันสามารถล้าง barrier ได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติดเผาไหม้อีกนะครับแล้วก็ยัง buff effect ในส่วนของ mana skin อีกนะครับก็คือแบบ skill เดียวคือได้ทั้ง3อย่างเลยนี่คือเป็นแค่ skill 2นะครับก็ทำให้รู้แล้วนะครับว่าตัวนี้มันจะโกงขนาดไหนนะครับแล้วถ้าเอฟเฟกของ skill เหล่านี้นะครับทางเกมปรับให้มี2 turn ขึ้นไปหรือว่ามีแค่2 turn นะครับก็บอกเลยนะครับว่าบันเทิงแน่นอนต่อมาก็จะเป็น skill ulti นะครับซึ่ง skill นี้นะครับก็จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นแบบเดี่ยวนะครับโดย skill นี้เนี่ยมันจะมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับเมื่อศัตรูเนี่ยได้รับ buff เผาไหม้เนาะหรือว่าถ้าศัตรูเนี่ยโดน stack เผาไหม้เยอะยิ่งเท่าไหร่นะครับก็จะโจมตีแบบแรงขึ้นเนาะแต่ตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ระบุนะครับว่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับและหลังจากที่เราฆ่าศัตรูตัวนั้นนะครับก็จะทำให้เรานะครับได้รับ turn พิเศษนะครับหรือว่าโจมตีอีกรอบหนึ่งเนาะก็จะคล้ายๆกับจูเลียสนะครับเมื่อเราฆ่าศัตรูได้เนี่ยก็จะ ได้เบิ้ล turn โจมตีอีกรอบนะครับและ skill นี้นะครับก็ยังสามารถล้างเกราะ barrier ได้อีกแล้วนะครับบอกเลยนะครับพวกสาย buff เกราะ buff barrier ทั้งหลายนะครับอยู่ยากแน่นอนนะครับส่วน skill ต่อมานะครับก็จะเป็นการโจมตีแบบผสานเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแล้วก็ buff เผาไหม้ก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับประสานตรงนี้เนาะส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะใช้กันอยู่แล้วแหละก่อนที่จะไป skill ต่อไปนะครับเรามาพูดกันถึง skill เฉพาะตัวของเจนะครับหรือว่าก็คือสถานะ skin mana นะครับโดยความสามารถของเอฟเฟกต์อันนี้นะครับก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับที่จะสามารถกันนะครับสถานะผิดปกติได้เนาะแล้วก็ยังสามารถต้านความเสียหายที่ได้รับอีกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็ยังไม่ได้ระบุมาชัดเจนเนาะว่าต้านความเสียหายเนี่ยได้ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตรงนี้นะครับการต้านความเสียหายแบบผิดปกติเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะกัน stun ได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้ากันได้ขึ้นมานี่บอกเลยว่าโกงแน่นอนนะแต่ก็น่าจะกันไม่ได้แหละเพราะว่าถ้ากันได้เนี่ยมันก็จะเวอร์เกินไปนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับโอเค ต่อมาเรามากันที่ skill Passive LR นะครับ ก็คือจะเป็นการเปิดเอฟเฟกต์ Mana Skin นะครับ เมื่อค่า SP ของเราเนี่ยมีจำนวนตามที่เขากำหนดเนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็น่าจะคาดเดาได้ว่าถ้า SP เต็มเนี่ยก็จะเปิดใช้เอฟเฟกต์อันนี้นะครับ หรือไม่ก็น่าจะแบบศูนย์ไปเลยเนี่ย แต่ผมเดาน่าจะเป็นตอนเต็มมากกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะถูกใช้เมื่อค่า SP ของเราเต็มอ่ะในโหมด PVP ก็ถือว่าจะทำให้ทีมของเราเนี่ยได้เปรียบขึ้นเยอะเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของจำนวน turn หรือว่าเปิดใช้ยังไงเนี่ยก็ต้องรอ confirm จาก Official อีกทีเนาะต่อมานะครับก็จะเป็น skill ที่เราใช้ในการปลดดาวเนาะซึ่งจะเป็น skill Passive นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ยังไม่รู้เนาะว่าเราจำเป็นต้องปลดกี่ดาวนะครับถึงจะเป็นเอฟเฟกตามที่เขาแจ้งมานะครับก็น่าจะขั้นต่ำ2ดาวเนาะแต่ส่วนที่จะบอกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นถึง 5 ดาวได้นะครับโดย skill Passive อันนี้นะครับเมื่อเริ่มต้น wave นะครับก็จะสร้าง debuff นะครับให้กับศัตรูฝั่งตรงข้ามเนาะที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับโดยจะเป็นเอฟเฟกของยั่วยุนะครับเป็นเวลา1 turn นะครับแล้วก็เมื่อถูกโจมตีนะครับก็จะสร้างความเสียหายแบบเผาไหม้นะครับให้กับศัตรูที่โจมตีเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่มีระบุนะครับว่าเป็นจำนวนกี่ turn เนาะซึ่งตรงนี้นะครับน่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยก็ยั่วยุฝั่งตรงข้ามได้แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าศัตรูเนี่ยโจมตีเรานะครับก็ยังติดสถานะเผาไหม้อีกนะครับซึ่งหมายความว่าเป้าหมายฝั่งตรงข้ามนะครับที่พลังโจมตีสูงสุดเนี่ยจะโดน buff เผาไหม้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเขาทำให้มี buff เผาไหม้เนี่ยเป็นเวลา2 turn เนี่ยบอกเลยนะครับว่าโกงแน่นอนนะครับตัวนี้ว่ามันก็จะเป็นการบังคับตัว damage ของเขานะครับให้ตีตัวอื่นไม่ได้เนาะแล้วก็ยังติดสถานะเผาไหม้อีกนะครับถือว่าชิงความได้เปรียบของในโหมด PVP ได้เลยนะครับโอเค แล้วนี่ก็เป็น skill นะครับที่ทางตัวเกมเนี่ยได้มีการปล่อยออกมาในบางส่วนเนาะรวมถึง spoil นะครับจากเว็บต่างประเทศเนาะที่ได้มีการเจาะข้อมูลนะครับแล้วก็มีการ spoil ออกมาเนาะซึ่งตรงนี้นะครับก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังถือว่าไม่ 100% เนาะในส่วนตรงนี้แต่ที่สามารถ confirm ได้นะครับก็จะเป็นตัวละครตัวนี้แน่นอนนะครับที่เป็นตัว limited สาย Defender สีเขียวนะครับก็จากที่ดู skill คร่าวๆนะครับตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าจะมาพลิก meta ของเกมนี้อีกครั้งนะครับแล้วก็มี skill ที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับแล้วก็ สามารถ support ทีมได้แล้วก็ยังสร้าง debuff ให้กับฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของการ์ด skill เนี่ยก็ยังไม่ confirm นะครับเพราะว่ามันยังมีข้อมูลเนี่ยที่ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับก็เดี๋ยวอาจจะทำคลิปอีกทีเนาะเมื่อทางตัวเกมได้ปล่อยข้อมูลอย่าง Official ออกมาแล้วนะครับสำหรับเจ๊เมเลโอนาตัวนี้นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็ถือว่าถ้าความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าควรที่จะมีเก็บไว้อย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าสาย Defender นะครับที่มีความสามารถได้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ยังมีการ buff ฝั่งตรงข้ามนะครับที่เป็นเผาไหม้ได้ด้วยเนาะแล้วก็ยังสามารถทำให้ทีมของเราเนี่ยกันสถานะผิดปกติได้อีกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับโดยส่วนตัวนะครับยังไงก็ควรมีเก็บไว้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น0ดาวหรือว่า5ดาวนะครับหรือว่าถ้าใครเนี่ยกำลังจะสุ่มเจ๊อยู่แล้วนะครับยังไงก็ลุยได้เลยนะครับผมมองว่าคุ้มแน่นอนเนาะสำหรับตัวนี้ส่วนเรื่องของตั๋วนะครับที่จะใช้ในการสุ่มนะครับผมมองว่าน่าจะเป็นตั๋วธรรมดาเนาะเพราะว่าน่าจะอยู่ในระดับเดียวกับจูเลียสนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะไม่ได้นำเอาไปใส่ในตู้ rate up ธรรมดานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไงก็ควรมีเก็บไว้นะครับอย่างน้อยก็1ตัวนะครับสำหรับเจ๊ใหญ่ mereoleona Vermillion นะครับแค่ชื่อก็เรียกยากแล้วนะครับโดยรวมก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีนะครับสำหรับ skill ของเจเนาะก็ทั้งเก่งแล้วก็เป็นตัวโหดในอนิเมะด้วยนะครับแล้วเขาก็ทำ skill ออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับโดยตัวละครตัวนี้นะครับก็คาดว่าน่าจะมาในซีซั่นที่10นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการอยากจะได้เจนะครับเตรียมเก็บตั๋วเก็บเพชรไว้ได้เลยนะครับมาแน่นอนเนาะสำหรับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเก่งมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ